หากไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องจงอย่าทำ ถ้าไม่ใช่ความจริง จงอย่าพูด มาคัส อเรเลียส สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ Channel Science Mind Soul นะคะ วันนี้กวางจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับปรัชญาชาวตะวันตกนะคะ ที่มีชื่อว่า Stoic กับหนังสือที่มีชื่อว่า The Little Book of Stoic ปรัชญาเสริมแกร่งเพื่อชีวิตที่ไม่สั่นคลอนนะคะ กวางเชื่อว่าในยุคนี้เนี่ยที่เราสามารถเชื่อมโยงกับผู้คนแล้วก็ทุกๆสิ่งเลยได้เพียงปลายนิ้ว เราไถๆจิ้มๆบนหน้าจอมือถือนะคะ หรือแม้กระทั่งแท็บเล็ตเนาะ มันทำให้เราติดต่อสื่อสารแล้วก็ทำงานกับผู้คนได้อย่างราบรื่นแล้วก็รวดเร็วมากๆเลย แต่เราก็ไม่อาจปฏิเสธได้ค่ะว่าเราเองก็ต้องใช้ชีวิตให้มันเร็วไปกับมันด้วย การใช้ชีวิตให้เร็วที่สุดและข้อมูลข่าวสารที่มากมายที่โหมประเดประดังเข้ามาเนี่ย เราต่างคนต่างก็ต้องรีบเร่งรับข้อมูลมาแปลข่าวสาร รับข้อมูลมาแปลข่าวสาร เกิดเป็นการกระทำบางครั้งเนี่ยมันทำให้ตัวตนที่แท้จริงของเราอะค่ะ ถูกทับเลือนหายไปไม่ต่างกับผู้แพ้ในศึกสงครามเลยทีเดียว รู้ตัวอีกทีเนี่ยเราก็ไม่รู้แล้วว่าเรากำลังยืนอยู่ที่ตำแหน่งหนไหนบนโลกใบนี้ สุดท้ายเนี่ยเราก็หลงทางจากชีวิตที่เราต้องการจริงๆนะคะ กวางเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกับปรัชญาฝั่งตะวันออกไม่ว่าจะเป็นเซนนะคะหรือว่าอิคิไกแนวคิดต่างๆ ปรัชญาตะวันออกเนี่ยมักจะเน้นความละมุนละไมนะคะ พริ้วไหวดังสายน้ำ มันจะดูเย็นปลอบประโลมจิตใจ แต่ในบางครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่เพียงพอแล้วกับโลกปัจจุบันที่มันโหดร้ายเหลือเกินนะคะ กวางก็เลยสนใจปรัชญาทางด้านตะวันตก ซึ่งกวางเป็นคนที่ชื่นชอบและหลงใหลสโตอิกมากๆนะคะ แล้วก็วันนี้ก็เลยคิดว่าอยากจะมาแบ่งปันเรื่องราวที่เกี่ยวกับปรัชญาสโตอิกเพื่อเสริมความเข้มแข็งมั่นคงทางจิตใจนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยไม่หวั่นไหวในคุณค่าที่เรายึดถือแล้วก็สามารถที่จะต่อกลอนนะกับสถานการณ์ต่างๆในปัจจุบันของเราได้นะคะ ที่กวางพูดแบบนี้นะคะก็เพราะว่าปรัชญาสโตอิกเนี่ยเอ่อถือกำเนิดมาตั้งแต่ในสมัยอาณาจักรกรีกโบราณเมื่อสักประมาณ สองพัน ปีก่อนนะคะ แล้วก็รุ่งเรืองมากๆเลยโดยเฉพาะตั้งแต่จักรพรรดิอย่างมาคัส อเรเลียสนะคะ เหล่าทหารนักรบแกลดิเอเตอร์จนถึงคนทั่วไป ก็นำเอาหลักการสโตอิกมาประยุกต์ใช้ในชีวิตรวมถึงการออกรบด้วยนะคะ เพราะว่าปรัชญาสโตอิกเนี่ยเน้นเสริมสร้างความเข้มแข็งของจิตใจให้มั่นคงไม่สั่นคลอนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำให้นักรบโรมันเนี่ยเขาพร้อมที่จะออกศึกในทุกสถานการณ์นำมาใช้เป็นคุณธรรมประจำใจแล้วก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวนะคะ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะคะของปรัชญาสโตอิกก็คือไม่ว่าปรัชญานี้นะคะจะเก่าแก่แค่ไหนนะคะ แต่ภูมิปัญญาเนี้ยกลับทันสมัยแล้วก็สดใหม่อย่างน่ามหัศจรรย์นะคะ เพราะว่าแก่นของปรัชญาเนี่ยมันมันทันสมัยแล้วมันสามารถนำมาใช้ได้กับทุกยุคทุกสมัยเลยนะคะ ในบทนำเนี่ยผู้เขียนเขาเขียนไว้ได้น่าสนใจมากนะคะ เขาบอกว่าคุณกับผมเราคือผู้รับผิดชอบต่อความเจริญรุ่งเรืองของตัวเอง เราเป็นผู้รับผิดชอบที่จะไม่ปล่อยให้ความสุขของเราขึ้นอยู่กับสถานการณ์ภายนอก เราไม่ควรปล่อยให้ฝนฟ้าคนแปลกหน้าที่น่ารำคาญ หรือเครื่องซักผ้าน้ำรั่วมาเป็นตัวกำหนดความอยู่ดีมีสุขของเรา ไม่เช่นนั้นแล้วเราจะกลายเป็นเหยื่อที่ไร้ทางสู้ เมื่อชีวิตดำเนินไปโดยที่เราไร้อำนาจควบคุม ในฐานะผู้ที่มุ่งมั่นจะเป็นนักปรัชญาสโตอิก คุณจะได้เรียนรู้ว่า คุณคนเดียวเท่านั้นที่จะสามารถทำลายชีวิตตัวเองได้ แล้วก็เป็นคุณคนเดียวเท่านั้น ที่จะไม่ยอมให้ตัวตนภายในของคุณ ถูกโค่นล้มจากความยากลำบากที่ชีวิตโยนใส่คุณ เนื่องจากว่าปรัชญาสโตอิกอะค่ะ เขาจะสอนให้เราใช้ชีวิตยึดโยงกับ เอ่อ คุณค่าที่สร้างความยืดหยุ่นทางอารมณ์ ความมั่นคงสงบนิ่ง และทิศทางที่ชัดเจนของชีวิต มันเหมือนไม้เท้าอันเก่าที่คุ้นเคย ซึ่งจะนำทางเราไปสู่จุดที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของหลักเหตุผลมากกว่าศรัทธา ดังนั้นสโตอิกอะค่ะจึงไม่ใช่ศาสนา ไม่ใช่ลัทธิ ไม่ใช่นิกาย ไม่ใช่อะไรทั้งนั้น แต่เป็นเพียงปรัชญาที่ทุกคนไม่ว่าจะอยู่ศาสนาไหน ลัทธิไหนหรือเป็นคนที่ไม่มีศาสนาเหมือนกวาง สามารถนำมาเป็นแก่นในการประยุกต์ใช้กับตัวเองได้นะคะ เขาก็บอกว่าเทคนิคเชิงจิตวิทยาที่ทรงพลังของปรัชญาสโตอิกนั้น เกือบจะเหมือนกันอย่างกับแกะกับวิชาได้รับการพิสูจน์ว่าได้ผลจริงตามหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันที่เรียกกันว่าจิตวิทยาเชิงบวกหรือ positive psychology นะคะ เขาบอกว่าผมไม่ได้กล่าวหาว่านักวิจัยเหล่านั้นแอบเอาปรัชญานี้ไปใช้ แต่แบบฝึกหัดที่ใช้ในการศึกษาเรื่องจิตวิทยาเชิงบวก ก็ดูคล้ายคลึงกันจนอย่างน่าสงสัยกับสิ่งที่ชาวสโตอิกใช้กันมามากกว่า สองพัน ปีก่อน ข้อเท็จจริงที่งานวิจัยสมัยใหม่ไปด้วยกันได้อย่างลงตัว กับสิ่งที่ชาวสโตอิกสอน ยิ่งทำให้ปรัชญาสำนักนี้น่าสนใจมากขึ้นไปอีก ยิ่งไปกว่านั้นปรัชญาสโตอิกยังไม่ใช่สิ่งที่ตายตัว แต่เปิดกว้างและมองไปที่ความจริง เหมือนคำในภาษาลาตินที่บอกว่า ซีโน ซึ่งซีโนก็คือผู้ก่อตั้งปรัชญาสโตอิกนั่นเองนะคะ คือเพื่อนเราแต่ความจริงเป็นเพื่อนที่ยิ่งใหญ่กว่าเสียอีก อันนี้เป็นคำนำที่ผู้แต่งนะคะ ได้เขียนเอาไว้นะคะ แต่งนะคะ เขาบอกต่อว่าถ้ามองไปรอบๆตัวค่ะ เราจะเห็นคนมากมายนับไม่ถ้วน ที่ทำความฝันที่จะมีแมนชั่นสุดหรูนะคะ รถพอร์ชสักคันนะคะ หรืองานที่มีเงินเดือนหกหลักได้สำเร็จ แต่กระนั้นเนี่ยพวกเขาก็ไม่ได้มีความสุขมากไปกว่าตอนที่อยู่ห้องพักซอมซ่อ ขับรถคันเก่าสนิมเขรอะและงานเงินเดือนน้อยนิด พวกเขากำลังใช้ชีวิตอยู่กับสูตรสำเร็จต่อไปนี้ ถ้าว่าทำงานหนักเนี่ย คุณจะประสบความสำเร็จ และเมื่อคุณประสบความสำเร็จ คุณก็จะมีความสุข หรือว่าถ้าทำสิ่งนี้เสร็จ จะได้รับบรรลุสิ่งนั้นสิ่งนี้ แล้วก็เมื่อนั้นก็จะมีความสุข ซึ่งปัญหาเดียวของเรื่องนี้อะค่ะ ก็คือ สูตรเนี้ยมันพังมากๆเลย และหลังจากใช้ชีวิตตามสูตรนี้มานานนับปี คนเหล่านี้ก็จะตั้งคำถามว่า นี่นะหรือคือสิ่งที่ชีวิตมอบให้ เขาบอกว่ามันไม่ใช่เลย ประเด็นก็คือหลายคนไม่ได้มีความสุขมากขึ้นตามอายุที่มากขึ้น เพราะพวกเขาไม่ได้พัฒนาตัวเองไปไหน พวกเขาได้แต่ใช้ชีวิตไปวันๆ โดยไม่มีทิศทางที่ชัดเจน ทำผิดซ้ำๆซักๆ และใช้ชีวิตในวัยเลขแปดของพวกเขาอย่างไม่มีความสุขและไม่มีความหมาย นี่จึงไม่ใช่เรื่องซับซ้อนที่หลายคนจะรับเอาปรัชญาสโตอิกที่สามารถแนะแนวทาง บอกทิศ และทำให้เราพบความหมายที่ยิ่งใหญ่มาปรับใช้ เพราะว่าหากปราศจากเข็มทิศก็นับว่าเสี่ยงมากๆ ต่อให้เราลงมือทำอะไรสักอย่างด้วยเจตนาที่ดี แต่เราจะต้องเดินอย่างวกวน วิ่งตามหาสิ่งที่ไร้ค่า และลงท้ายด้วยการใช้ชีวิตที่ขาดพร่อง เต็มไปด้วยความรู้สึกถดท้อ อาลัยอาวรณ์ และอึดอัดคับข้อง และเมื่อมันไม่ได้ยากเย็นนัก ที่จะนำปรัชญาสโตอิกมาใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต จึงไม่มีอะไรให้คิดมาก หากจะลองดู ซึ่งเขาบอกว่าหนังสือเล่มนี้ค่ะจะมอบสิ่งเดียวกันกับที่ปรัชญาสโตอิกมอบให้ก็คือ จะสอนวิธีการใช้ชีวิตที่มีความสุขสูงสุด และเลื่อนไหลไปตามกระแสชีวิตอย่างราบรื่น รวมทั้งการประคับประคองสติในยามประสบความยากลำบาก มันจะเตรียมคุณให้พร้อมรับกับทุกสิ่ง เหมือนหอคอยแห่งความเข้มแข็ง ไม่สั่นคลอน ตั้งมั่น รากลึก มีความยืดหยุ่นทางอารมณ์ สงบนิ่งอย่างเหลือเชื่อ และมีสติท่ามกลางความโกลาหล เขาบอกว่าปรัชญาสโตอิกเนี่ย มันทำให้ชีวิตเราเนี่ยดีขึ้นได้ในเวลาที่ดี แต่ในเวลาที่เลวร้ายเนี่ย มีความยอดเยี่ยมของมันจะปรากฏชัดเจนยิ่งกว่านะคะ เพราะว่ามันสามารถเป็นแสงส่องทางให้คุณในยามมืดมน ช่วยจับมือคุณในยามที่คุณต้องการความมั่นใจ ช่วยปลอบประโลมอารมณ์ที่เป็นทุกข์อย่างความเกรี้ยวกราด ความกลัว และความโศกเศร้าให้เบาลงมันจะเป็นบันไดไต่ขึ้นสู่ความสงบนิ่งที่คุณโหยหา ที่คุณก้าวจมลงไปในปัญหา มันจะเป็นกระดูกสันหลังที่แข็งแกร่ง เมื่อคุณต้องแสดงความกล้าหาญในยามที่ร่างกายสั่นระริก ราวใบไม้ต้องลม มันจะเป็นตัวตลกที่ปลุกให้คุณสดชื่นและสร้างรอยยิ้มบนใบหน้าในเวลาที่คุณต้องการที่สุด เขาบอกว่ากล่าวโดยสรุปนะคะ ปรัชญาสโตอิกไม่เพียงเผยให้คุณเห็นหนทาง แต่ยังมอบกุญแจสู่ชีวิตที่ดีด้วย สิ่งที่คุณจำเป็นต้องทำก็คือ เดินไปตามเส้นทางนั้นไขกุญแจและเดินเข้าไป อย่างที่ปราชญ์แห่งปรัชญาสโตอิกอย่างเอพิกเทคตัสเนี่ยตั้งคำถามว่าท่านจะรออีกนานเพียงใดกัน จึงจะเรียกร้องสิ่งที่ดีที่สุดจากตัวเอง คุณไม่ใช่เด็กอีกต่อไปแล้ว หากแต่เป็นผู้ใหญ่ที่เต็มตัว แล้วคุณยังจะผัดผ่อนอีกหรือ เอพิกเทคตัสนะคะก็เตือนตัวเองว่าท่านจะไม่ทันได้สังเกตหรอกว่าท่านไม่ได้ก้าวหน้าไปไหนเลย แต่ท่านจะใช้ชีวิตและตายไปในฐานะใครสักคนที่แสนจะธรรมดาสามัญเขาเตือนตัวเองและบอกพวกเราทุกคนว่าจากนี้ไปอะค่ะให้ใช้ชีวิตเหมือนมนุษย์ที่เติบโตแล้ว และอย่าเพิกเฉยต่อสิ่งที่คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่จะทำได้ เมื่อไหร่ที่คุณเผชิญหน้ากับอะไรสักอย่างที่ยากเย็นจำไว้เลยว่าการแข่งขันเริ่มต้นตรงนั้นแล้วคุณกำลังอยู่ในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกแล้วคุณรอต่อไปไม่ได้อีกแล้วเราไม่มีสิทธิพิเศษในการผัดผ่อนการฝึกฝนตนเองเพราะว่ามันไม่เหมือนกับการแข่งขันโอลิมปิกตรงที่เราต้องลงแข่งทุกเมื่อเชื่อวันมันได้เริ่มต้นไปแล้วชีวิตคือสิ่งที่อยู่ตรงนี้นี่คือเวลาที่เราจะเริ่มต้นฝึกฝนกันสักทีเขาได้เปรียบเทียบนะคะว่าการฝึกฝนปรัชญาสโตอิกเนี่ยก็เหมือนกับการเล่นเซิร์ฟหรือกระดานโต้คลื่นตรงที่มันเน้นทฤษฎีแค่เล็กน้อยเท่านั้นแต่ว่าต้องลงมือปฏิบัติเยอะๆตอนนี้คุณอาจต้องทนรอที่จะเริ่มต้นไม่ไหวแล้วคุณอาจจินตนาการว่ากำลังยืนอยู่บนกระดานโต้คลื่นกำลังเข้าปะทะกับลูกคลื่นแล้วลูกเล่ากำลังใช้ชีวิตอย่างเต็มที่แต่เดี๋ยวก่อนผมต้องหยุดคุณไว้ก่อนเพราะในบทเรียนแรกของการเล่นเซิร์ฟคือคุณต้องเรียนทฤษฎีก่อนตอนที่อยู่บนบกนี่แหละคุณต้องฝึกฝนวิธีพายเรือการลุกขึ้นและการทรงตัวบนบอร์ดหรือว่าพูดอีกอย่างนึงก็คือส่วนแรกเป็นเรื่องหยุ่มหยิมน่ารำคาญคุณก็แค่ต้องการเล่นเซิร์ฟไม่ได้ลงเรียนเพื่อมาเจอภาคทฤษฎีแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเร่งเรียนภาคทฤษฎีเร็วเกินไปคุณต้องลงน้ำแล้วกลัวคอที่แห้งผากแล้วเริ่มต้นปฏิบัติพอคุณอยู่ในน้ำคุณจะเข้าใจได้อย่างรวดเร็วว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยและส่วนของทฤษฎีที่ร่ำเรียนมาก็เป็นเรื่องจำเป็นจริงๆปรัชญาสโตอิกก็เป็นอย่างนั้นคุณต้องลองไปโต้คลื่นเองแต่ถ้าคุณอยากจะโต้คลื่นได้ดีและไม่ยอมแพ้ไปเสียก่อนคุณจำเป็นจะต้องเข้าใจทฤษฎีพื้นฐานของการเล่นเซิร์ฟเสียก่อนนั่นแหละปรัชญาสโตอิก แต่งนะคะเขาบอกว่าผมพยายามเรียบเรียงหนังสือเล่มนี้และนำเสนอปรัชญาโบราณนี้ให้อยู่ในรูปแบบที่เข้าถึงง่ายย่อยง่ายและมีประโยชน์สูงสุดในส่วนแรกของหนังสือคุณจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งที่ปรัชญาสโตอิกจะมอบให้คุณที่มาที่ไปในประวัติศาสตร์นักคิดคนสำคัญทั้งหลายและหลักการอันเป็นแก่นของปรัชญานี้นั่นคือสามเหลี่ยมความสุขของปรัชญาสโตอิกการศึกษาเรื่องสามเหลี่ยมของความสุขจะทำให้คุณสามารถอธิบายปรัชญานี้ให้กับเด็กห้าขวบฟังได้อย่างสบายในส่วนที่สองของหนังสือก็คือการออกไปโต้คลื่นมันจะอัดแน่นไปด้วยคำแนะนำที่เอาไปใช้ได้จริงและแบบฝึกที่เอาเอาไว้ฝึกใช้ในชีวิตประจำวันเป้าหมายสูงสุดของผมในการใช้แนวทางการนำเสนอแบบตรงไปตรงมาเข้าประเด็นของปรัชญาสโตอิกนี้ก็เพื่อช่วยให้คุณมีชีวิตที่ดีกว่าเดิมผมเชื่อว่าเราทุกคนจะมีปัญญาขึ้นนิดและมีความสุขขึ้นหน่อยไม่มากก็น้อยด้วยการฝึกฝนปรัชญาที่แสนมหัศจรรย์นี้ได้เวลากระโดดลงไปสู้กับมันแล้วตอนหน้านะคะกวางจะนำพาเพื่อนๆไปเข้าสู่ภาคที่หนึ่งนะคะก็คือปรัชญาสโตอิกคืออะไรไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ